สวัสดีครับ ฟังเพลินๆกับเอิญวันใหญ่
เฮียอะไร อ่ะคุณต้นครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันเลย
คือมึงคิดว่ามึงแข็งแกร่งสุดในสายเลือดมึงหรือเปล่า มึงเคยคิดไหมว่าแบบมึงเนี่ยคือ
อืม
the best ของ bloodline ของมึงอะ
เนี่ยเอ้ยกูกูคิดว่ากูใช่นะถ้าเรื่องพละกำลังกูคิดว่าใช่อยู่
แต่ว่าในอดีตเนี่ยมันมักจะมีคนคนหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดอะมันคือแข็งแกร่งที่สุดมาก่อนแล้วอะไม่พ่อก็ปู่
ในรุ่นนี่คือแบบอย่างน้อยต้องไม่พ่อมึงก็ปู่มึงอ่ะต้องเคยแข็งแกร่งที่สุดมาก่อน
อืมที่ คือแข็งแกร่งที่สุดมาก่อนก่อนที่จะโดน
นะ
nerf อ่าเล่าก่อนว่าปู่กูเนี่ยเคยเป็นทหาร
อ่า
ในกรมแกเป็นแบบคนขับรถอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเค
ก็ก็พลทหารยศน้อยทั่วไปแกก็ทำงานไปวันๆแกเป็นคนที่ติดมวยดูมวยไทยมากทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่เลยนะ
คือ ก็ชอบดูมวยชอบ เออเออ
ดูทุกวันเลยดูมวยไทยช่องเจ็ดมวยไทยช่องนี้แล้วก็ยับยับอะไรหน้าทีวีแบบโอ้ยมึงกระจอกจริงเป็นกูอย่างงี้งี้แล้วเงี้ยเออ
โอ้ยนี่ เอเวอเรสต์คนแก่ดูมวย
เออเป็นกูอย่างนั้นอย่างนี้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูก็ดูอะอะไรวะไอคนดูในบ่นจังเลยไอคนไอคนเตะไม่ไม่เห็นบ่นบ้างเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นกูกูสับโศกโอ้ย อ่า
ก็ย้อนกลับไปเนาะช่วงตอนประมาณช่วงประถมตอนแรกๆอนุบาลเนี่ยอะไรก็ดีใช่ไหมโจทย์แม่งมีปลาหกตัวอย่างเงี้ย
อืม
ให้กูนับแล้วก็เขียนคำตอบว่าแม่งเออมีปลาหกตัวอะไรเงี้ยซึ่งแม่งง่ายโอ้โหเกรดสี่ตลอด
อืม เอออืม
ง่ายจัดพอขึ้นประถมก็เริ่มห่วงสนุกแล้วเริ่มละทิ้งการบ้านเพราะว่าเวลามึงทำการบ้านเนี่ยแล้วถ้าย่าไม่ใช่คนสอนหรือพ่อเนี่ยพ่อเป็นคนอ่อนโยนย่าเนี่ยจะเป็นคนที่สอนด้วยเหตุผล
อ่า อ๋อโอเค
แต่ปู่กูเนี่ยสอนด้วยตีน
นะสอนด้วยลำแข้ง
เออปู่กูเนี่ยสอนการบ้านกูเนี่ยงงไม่รู้จะทำยังไงปู่ถามเนี่ยไอ้นี่วันนี้ได้เท่าไหร่ถ้ารู้เนี่ยเขียนแล้ว
อืม เฮ้ย เออ
แล้วก็ถามอยู่งั้นแหละสมมติมึงมีพี่เนี่ย
<laughs>
แล้วพี่มึงมีเค้กเก้าอันเนี่ยแล้วมีเด็กสามคนเนี่ยมึงจะให้ไปคนละกี่ก้อน
คือแบบพยายามยกตัวอย่างให้มึงทำได้เหมือนกัน
เออ ด้วยความตอบไม่ได้สักทีอ่ะ
เออแกคงหงุดหงิดเยอะ
แม่งฝ่ามือยูไรอ่ะ
โอ้
ลงแบบหัวแทบกระแทกโต๊ะแล้วแบบ
เชี่ย
แกไม่รู้เป็นไรนะต้องบอกว่าเอามือจับกระดาษไว้จับทำไมกล้วยไอ้เหี้ยแม่งสั่นแล้วน้ำตาไหลไอ้เหี้ยแม่ง
อาจจะ
หูตัวโคตรแรงกูหลับได้เลยนะพ่อกลับบ้านมาพอดีกูเห็นกู
อืม
นั่งโดนคุกคามไอ้สัตว์กูแจ้งความได้ไหม
อะไร
สอนอะไรเนี่ยวันนั้นก็รอดไปรอดไปแบบมีรอยมืออยู่ตรงท้ายทอยอะไรเงี้ย
โอ้ยมีแบบ
เฮ้ยมันหายไปแล้วตอนนี้ไม่มี
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งปู่กูเนี่ยเป็นคนที่ห่วงเรื่องการขับถ่ายถ้ามึงสองวันไม่ขี้เนี่ย
เออมึง
เอาละ
โดนแน่มึงต้องโดนอะไรสักอย่างให้มึงขับถ่ายออกเออ
มึงโดนแน่ มึงต้องถ่ายแรกๆเนี่ยแกให้กินผัก
อืม อื
แกจะยัดผักเลยกินเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย้ไม่กินมึงเนี่ย
ม โอ
กิน
<laughs> ง้างมือแล้วง้างมือแล้ว
เหี้ย ยัดกูก็
แดกไม่
กิน มาละ
มาละด้วย
เออ
โอ้ ขมโอ้
โอ้ตายห่า
แกไม่เริ่มจากผักกาดผักต้มที่แกชอบโอ้แกเริ่มมาละเลย
โอ้แกก็แดกอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
แกแดกไงก็ให้กูแดกงั้นน่ะแค่แดกตามอ่ะไม่ชอบสักอย่างบอกตรง
เหี้ย ไม่กินก็ไม่ได้มือมึงง้างเหรอเฮ้ย มือเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่นานๆทีมจะเกิดขึ้นก็คือปู่น่าจะเผลอแดกผักหมดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อมึง
ไม่เหลือให้กู
โอ้โห
ไม่เหลือมาทรมานกูอะไรเงี้ยวันนั้นก็เป็นวันที่ดี
อ๋อ
เออก็ไม่ขี้
เอออ้าว
เพราะว่าโอ้โหเด็กเลือกกินช่วงนั้นเลือกกิน
แล้วด้วยความกรรมพันธุ์มึงลำไส้ไม่ค่อยดีด้วยมึงเคยเล่าอยู่เออการย่อยกันไม่ค่อยดี
เออลำไส้ไม่ค่อยดีอ่อนแอวันต่อมาไม่ขี้แกกูกูนี่เลยเนี่ยจังหวะเนี่ยมึงเข้าบ้านมาเนี่ยมันมีพวกมีพ้องเนี่ยแล้วแล้วมึงไปติดแดก
ขี้อ่ะแบบ เออไปติดแดกอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วเขาเอาหวานล่อเนี่ยเขาให้เนี่ยหนมเนี่ยเขาให้หนมมึงเนี่ยแล้วตกกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาคานไปอย่างกับทหารราบเนี่ยไปสะกิดเนี่ยหนมนะหนมนะจำได้ไหมหนมนะ
เนี่ยทำไร เออเนี่ย หนมน้าหนมน้าเออ อืม
ประมาณนี้เรื่องมันประมาณนี้แบบเขาคงคล้ายๆกัน การที่ปู่เนี่ยไม่เห็นกูขี้มาสองสามวันแล้วมันคือขั้นวิกฤตสำหรับปู่กูแล้ว
ต้องทำอะไรสักอย่าง เออต้องทำอะไรสักอย่างละ
ต้องทำอะไรสักอย่างให้หลานกูขี้
อืม
ไม่งั้นหลานกูตัวแตก
ไส้เน่าเนี่ยว่างั้นแกก็ห่วงแหละ
เออ แกก็เลยเอาหวานล่อเอาแก้วมังกรมาล่อกูเนี่ยบอกให้เลยฟับฟับฟับวางไว้เลยใส่ถาด
ก่อนแล้วก็ เชี่ย เอ้ยเรียบร้อย
นี่น้ำมานี่นี่น้ำน้ำนี่แก้วมังกรนี่หวานหวานกูก็มาเลยด้วยความที่เด็กน้อยเนาะก็นั่งแดกปู่จะเปิดตูดกูตอนไหนไม่รู้คือเผื่อใครไม่รู้ลอง search ดูว่ายาสวนทวาร
เออเอาไว้แบบสวนทวารเพื่อไปแบบกระตุ้นให้ลำไส้มันถ่าย
เพื่อ ตอนนั้นกูติดแดกติดแดกจนไม่รู้ว่าแม่งถกตอนไหนเพราะว่าอยู่บ้านไม่ใส่เกงในด้วยมันง่ายต่อการโจมตีจังหวะนั้นกินอยู่ดีๆอ่ะ แม่งโกคูอ่ะโกคูร้อง
เหมือน
แกเอายาถ่ายยัดตูดกูไอ้เหี้ยแม่งเด็กตัวน้อยๆอ่ะ
โอ้
เด็กตัวน้อยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยกูเสียซิงเหรอเนี่ย เจ็บมากเจ็บที่สุดในชีวิตร้องจะขาดใจเส้นเสียงจะขาดอ่ะไอ้เหี้ยแบบกูนี่ล็อกกูไว้เลยเนี่ย
จับไทยทอยเอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอ้ยอย่าดิ้นเอ้ย
เจ็บปวดรวดร้าวไอ้เหี้ยแม่งกูไม่คิดโดนปู่ตัวเองทำอย่างนี้ แล้วกูก็ขี้เลยขี้ราดวิ่งเข้าน้ำแทบไม่ทันตูดก็เจ็บ แล้วคือมันความรู้สึกมันจะเหมือนแบบเจ็บแล้วก็ปวดแล้วก็แสบในเวลาเดียวกันคือ
โอ้แม่ง โอ้โห
ขอพาดพิงถึง ชาว แอล จี บี ที บี นะครับ อ่า
อ่าอ่ายกมือได้แล้วยกมือไหว้แล้ว
อ่า ขอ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 พูดนะครับ
อ่า
G เป็นตัว G แล้วกันแค่ยาถ่ายหลอดเล็กๆเนี่ย
เออมึงยังเจ็บ
กูยังร้องแทบขาดใจ
มึงก็เลยสงสัยว่าเขาไม่
สงสัยว่า เหล่า G รับเนี่ยเขารับ
ไปได้ยังไง
แท่ง Energy Bar เข้าไปได้ยังไงมันรู้สึกยังไงอ่ะผมอยากรู้ลองลองคอมเมนต์กันดูถ้าแบบว่า G คนไหนผ่านมาเห็นเนาะอันนี้รบรบกวนนะครับรบกวนขอขออย่าตีหน่อยเพราะว่าผมไม่อยากโดนเอง
เออ อ่าแล้วจะรู้ไปทำไมอ่ะอย่างงี้ อ้าว
เผื่อดีอ่ะ มาเรื่องเรียนเนื่องจากที่ว่าติดเล่นมากคือจ้องแต่จะเล่นอย่างเดียวเลยเกรดเนี่ยจากสามกว่าแตะสี่เนี่ยแม่ง drop ลงมาแบบ สองจุดห้า วันนั้นเนี่ยขึ้นมอไซค์ไปเนี่ยปู่ไม่พูดสักคำหลังจากได้
ตามใส่ อือ เงียบเลย
ได้เอาเอาผลการเรียนให้ดูเนี่ยไม่พูดสักคำเงียบ
ไอ้หน้าเป็นโมอายเลยวะ
หน้าแบบโมอายเลยแบบ
อืม
อย่างนี้เลย
มึงรู้หรือยัง
แม่งบิดกลับบ้าน
อื
ขี่รถน่ากลัวสัตว์
ไอ้เหี้ย
เหมือนรีบอ่ะวันนั้นกูรู้เลยเอาหนังสือกันก็ไม่น่ารอดหนังสือน่าจะขาดไปด้วย
เหี้ย โอ้โห
แม่งถึงบ้านเนี่ยกูก็เดินเข้าบ้านปู่กูเรียกอย่าเพิ่งไป
อ่า อืม
รอตรงนี้ไปหยิบมาหลังตู้ เป็นไม้เคี่ยนม้า
เชี่ย ไม้เคี่ยนม้า
ปู่กูเคยทำงานที่สนามม้ามาก่อน
แล้วใช้ไม้ที่ใช้เคี่ยนม้ามาตีเด็กประถม
<laughs>
แล้วประถมคนนั้นก็คือมึง
มาเลยสมัยนี้คนทำงานสนามม้าหายาก
อือหือ
แต่จะต้องอธิบายว่าตรงปลายมันเป็นยางดำ
ลอง search เดี๋ยว search รูปก็ได้เพราะว่ากูกูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแต่พี่ส่งมันต้องโหดแน่นอนถึงขนาดตีม้าตัวใหญ่ๆให้เจ็บได้
เออ ก็บอกว่ายืนดีๆยืนดีๆเนี่ยเอามาแล้ว
อืม อ่าอ่า เรียบร้อย
สัตว์ต้องกอดอกแล้วต้องกอดอกน้ำตาเนี่ยไหลแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันตีน้ำตาไหล
โกรธมากโกรธมากตอนนั้นโอ้โหนึกในใจผมก็หลานปู่เหมือนกันนะจะทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออ น้อยใจ
ลองมาโดนเองบ้างไหมมันเจ็บนะเว้ยอะไรเงี้ยปู่ว่านิ่งๆนิ่งๆ
เนื้อ นะมึงนิ่งไว้
เดี๋ยวจะโดนแขนนะห่วง
โอ้ยเป็นห่วงด้วยเป็นห่วงด้วย
ห่วงอะไรวะจะสไตร์แก้มตูดกูอยู่แล้วจะตีมาเลย เสียงไม้ผ่านลม ดังมากดังกว่าคนผิวปากดังๆนะเว้ย ปัง ตีเข้ามาเด้งทั้งตัวเยี่ยวลาดเลย
เยอะแล้ว
เยี่ยวแตกเลยมึงเข้าใจไหมเพราะโดนไปประมาณแบบเจ็ดแปดทีอ่ะโอ้โหร้องไห้เหี้ยเยี่ยวลาดเรียกกูมากินข้าวอีก
โอ้ โห
แดกทั้งน้ำตาแล้วก็โดนเทศไปเนี่ยไม่ตั้งใจเรียนนะติดแท็บเล็ตอะไรขนาดนั้น
อ่า
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แกบ่นแกพูดแต่เรื่องเนี้ยกรอกเข้ามาในหัวกูเนี่ย มันไม่ทำให้เกรดกูดีขึ้นเลยปีเดียวไอ้เหี้ย กูก็ยังห่วงเล่นเหมือนเดิมจะบอกนะว่าเด็กๆอย่างนั้นอ่ะเล่นเถอะจะบอกว่าเกรดตอนประถมเนี่ยมันไม่สำคัญขนาดนั้นมันจะไปสำคัญประมาณมต้นมปลาย
อืม ช่วงประมาณมต้นถึงมปลายจะต้องแบบเตรียมอะไรมา
แต่ถ้าเป็นประถมต้นประถมปลายมึงเล่นได้เต็มที่อย่าอย่าติดศูนย์ติดรอพอเพราะว่าหกปีนั้นน่ะพวกเรารู้ดีมันคือหกปีทองคำ
ได้เล่น ใช่ไม่มีวันกลับไปได้อีกแล้ว
ไม่มีวันกลับไปได้อีกแล้ว
แต่ที่พูดนี้ก็คือไม่ได้บอกว่าเรียนไม่สำคัญไม่ได้บอกว่าเรียนไม่ดีนะก็บอกว่าเรียนดีแต่ว่าก็ผ่อนปลนบ้างก็ใช้ชีวิตให้สนุกบ้างว่างั้นเถอะเออ
เออก็บอกว่าเนี่ยเออก็ ผ่อนปลน อืมอย่าให้มันติดศูนย์ติดรอพอประถมนะแล้วขึ้นมัธยมมาก็ต้องเอาละ
เออ มึงต้องเริ่มจริงจังแล้วนะมึงเริ่มโตแล้วนะ
ต้องต้องแบบล็อกอินบ้างแล้วซึ่งกูไม่เสียดายนะที่ตอนเก็บประถมกูมาส้นตีนกูได้มีช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนกูได้ใส่เฝือกวิ่ง
อย่างน้อย
เล่าไว้ตอนเปิดหัวไว้ใช่ไหมว่าดูมวยไทย
อืมอ่า
กูเนี่ยติดมวยไทยมวยสากลนี่ไม่ค่อยดูดูแต่มวยไทยเพราะว่าแกเนี่ยชอบอะไรที่มันไทยๆก็เลยคิดในใจว่าเก่งจริงเหรอเห็นโดนแต่ไม้เฮียนมาไม่เคยเห็นเตะเอออยากโดนแบบบาทานุพัฒน์
อ๋อ เกิดอย่างเงี้ย ก็คือ เออ
เหมือนในองค์บากอะไรเงี้ย
อยากลองของอยากลองของ
เกรดที่ใหญ่เลยเขาเนี่ยมาสองศูนย์ศูนย์เลยเพราะว่าโอ้โหมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอโฮม
อยากเออ ไอ้ห้อม
ไอโฮม
ห้อม
ชื่อไอโฮมไว้เรื่องไอโฮมเนี่ยไปเป็นภาคแยก กูมี story กับคนนี้เยอะมากช่วงนั้นกูติดไอโฮมเนาะเกรดมันก็เลยเหี้ยมากเลยปู่รับไม่ได้เลย
โอ
คราวนั้นอะมาถึงหน้าบ้านที่กูนั่งหน้าบ้านเลยไม่ต้องรอเข้าบ้านไปถือไม้ไอ้เหี้ย
้ อืม โอ้โห รู้เลยออร่ามา
มาเลยยังไม่ทันตั้งตัวตอนนี้ไม่ทันตั้งตัวเลย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวป้าข้างบ้านเขามานั่งคุยกับย่าในบ้านด้วยต่อหน้าคนข้างบ้านแบบถ้ามวยไทยเขาทำงานเป็นอย่างถูกวิธีแบบปุ๊บปุ๊บแล้วก็เตะเงี้ย
อืม อ่า อุ้ย ไป เออใช่ใช่จะมีแบบวิธีการบิดเอวเตะอะไรวะเนี่ย
มึงเนี่ยเตะยังมีให้รู้นะปู่คุณสายฟ้าแลบ
เข้าก้านคอมึงเต็มเต็ม
ยกตีนเตะเนี่ยเสี้ยววินาทีไอ้เหี้ยได้ยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
รู้ตอนนั้นคือแม่งปวดคอไปหมดแล้วมันเจ็บหัวสั่นเลยเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
แล้วป้าข้างบ้านก็ห้ามเฮ้ยไปเตะหลานทำไมอ่ะมันทำอะไรผิดวะมันเนี่ย เอานะเป็นคนขอนอ่อนโยนกันหมดไอ้เหี้ยปู่กูเนี่ยเป็นราชาโคราชไอ้เหี้ยเตะเข้ามาที่ก้านคอกูเนี่ยนึกคิดเนาะ
แล้ว อืม
นี่กูผิดอะไรขนาดนั้นเหรอเนี่ยกูไปฆ่าใครตายวะมันต้องโดนอย่างงี้เนี่ยลูกเตะสายฟ้าแลบไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนึกว่าจะโดนไม้อยู่ดีๆก็พึ่ง
เออลบ
ภาพตัดไปแวบหนึ่งเลย
โอ้โห
เหี้ยเอ้ย
เหี้ย นี่มึงรุ่นหลานในขนาดนี้รุ่นพ่อมึงขนาดไหนปู่มึงดัดมาแล้ว
พ่อกูเป็นคนตั้งใจเรียนนะ
อ๋อก็เลยไม่โดน
ก็เลยไม่โดนอะไรอย่างนั้นเป็นคนที่ตั้งใจขยันมากพ่อกูเป็นคนขยันมากแต่ชอบเหลี่ยมเป็นการเหลี่ยมที่แย่มากเลยนะ
อ่าพ่อ เอาไว้เล่าข้างหน้าไว้เล่าข้างหน้าไว้เก็บเก็บไว้ก่อน
เอาเอาไว้เล่าครั้งหน้ากันดูคิดก่อนว่ามันมันจะดีงามไหมขุดเรื่องไม่ดีของพ่อเนี่ยมาเล่ามันไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะแต่มันก็น่าเล่าจริงๆนะทำให้ครอบครัวกูเนี่ยโอ้โหกราฟลงอ่ะ
เออ กราฟลงเลย
เออกราฟลงเลยติดหนี้อ่ะ
โอ้
พ่อกูไปเหลี่ยมไม่บอกอ่ะเอาไป
ไอ้เก็บไว้เล่าเก็บไว้เล่าเรื่องของดีของ
ไว้อีพี หน้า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 ลองเม้นกันมาดูมันควรไหมอ่ะเม้นเม้นเรื่องตูดแล้วก็เม้นเรื่องที่มันควรไหมด้วยนะ แล้วก็รอเป็น อี พี หน้า อี พี ของไอโฮมอ่าโอเคสรุป
สรุปจบคลิปสุดท้ายมึงก็ได้รู้สักทีว่าปู่มึงไม่ได้เก่งแค่เชียร์มวย
อืมกูมวยจริงไอ้เหี้ย
ทางแยกแตกลายของชายติดแดด เข้ามาวันแรก ผมเจอกับน้าคนนั้น